เอ๊ะ เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวละครนะครับ เก้า ปีที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็ Official ได้มีการไลฟ์สดเนาะ แล้วก็มีการบอกแล้วนะ ว่าจะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า เคมปาจินะครับ กับเจ้าตัวของ อ่า ตัวอะไรนะตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เออ แกรมมี่นะครับ กับแกรมมี่เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สองตัวนี้มีความสามารถอะไรกันบ้างและน่าสนใจหรือเปล่านะ ครับผม
Hello, this is Oliver from the Brave Souls team.
อ่ะ
Today, I'll be introducing two characters from the ninth anniversary special Xena summons, which will be releasing on the nineteenth of July.
อันนี้จะเป็น ท่าไม่ ตายนะครับของ เคมปาจิ แล้วก็ของแกรมมี่ ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะ แบบ
The first character in this summons is Kenpachi.
ผิดหวังกันไหมนะครับสำหรับเก้าปีที่ออก มาเป็นสองตัวนี้นะครับ
Kenpachi is
จริงๆอ่ะผมคิดว่าจะเป็นอิจิโกะหรือว่าลูเคียนี่แหละนะครับ อืม แต่คือก็มาเป็นสองตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับ มาดู
a speed attribute character with the new Espada
ตัวแรก นะครับ อันนี้จะเป็นเคมปาจินะครับ อยู่ในสังกัดของยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยเนาะ ส่วน killer นะครับ เป็น killer ใหม่ ก็คือเป็นเอสปาดาบวกก็คือสังหารแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม
Killer Plus. His soul trait is Strong Attack Recharge
อืม แล้วก็โซนะครับ หรือโซหรือก็คือลิงก์เนี่ย จะเป็นลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ
Time Reduction. He is a melee, strong attack type character
อ่า ตัวนี้เป็นตัวตีใกล้นะนะครับ ตัวตีใกล้นะครับ เคมปาจิ ถ้าโจมตีสีแดงนะครับ แล้วก็ทุกการโจมตีนะครับ ไม่ว่าการโจมตีปกติ โจมตี skill หรือว่าจะเป็นท่าโจมตีไม่ตายเนี่ย ทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับ สองสถานะเลย ก็คืออ่อนแรงกับ อ่า เขาเรียกอะไรนะตรงนี้ ลุกกินปะ เอ้ย ไม่ใช่ลุกกินดิ แผลชะกันนะครับ นั่นเอง
Normal attacks, strong attacks, and special move can inflict both weaken and lacerate.
อืม
Plus, he has the new E X move, Massive Spiritual
อ่าแล้วก็เคมปาจิ มีนะครับ อี เอ็กซ์ มานะครับ จะเป็นปุ่ม อี เอ็กซ์ ซึ่ง อี เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ เขาจะบูตในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณนะครับ
Pressure Boost. His innate skills are
อ่า นะครับ มาดูกันนี่นะ ก็จะเป็นตัวตีระยะใกล้นะครับ ถ้าโจมตีสีแดงนะครับ ก็มีปุ่ม อี เอ็กซ์ นะครับ ที่เอาไว้บูตนะครับ แล้วก็ทุกการโจมตีเลยอย่างที่บอกเนาะว่าติดสองสถานะก็คืออ่อนแรงกับแผลชะกันนั่นเองเนาะ แล้วก็มี skill ที่สามเนี่ยที่เป็น skill ชาร์จนะครับ ชาร์จตีนั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับ ตรงนี้เขาบอกในเรื่องของ passive ติดตัวไว้ก่อนนะครับ มีสามอย่างนะครับ เคมปาจิ
Sprint plus one,
อ่ะ อันแรกเลยก็คือหลบหลีกฉุกเฉินนะครับ บวกหนึ่ง ขอบเขต skill บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีติดสถานะนะครับ สองสถานะนี้นะ ทุก ห้า วินาทีเลยนะครับ อืม
Havoc twenty percent, and Enervator plus Lacerator every five seconds.
อันนี้ก็อธิบายไว้เนาะข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ
Here's a list with
ส่วน ต่อมาเนี่ยเขาให้ดูในเรื่องของ
the rest of his
ability นะครับ หรือว่า skill เนี่ย ก็จะมีอันแรกเลยจะเป็นเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงหรือว่าถ้า skill เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันบวกให้เยอะมากนะ เออ มันแรงจังวะ นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นบวกของท่าไม่ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีลด cooldown นะครับ ถ้า skill นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้มันลด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า soul เขาลดแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้ว่า มัน มันผิดหรือเปล่า หรือว่ามันแยกกันนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการต้านทานสถานะผิดปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เคมบาจิไปได้หมดเลยอย่างนี้นะครับ ไปได้แบบทุกดันเลยที่แบบมีสถานะที่ผิดปกติเนี่ย คือไม่ติดแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเนาะตรงนี้
skills.
อ่ะ มี Frenzy นะครับ บวกสาม ในตรงนี้จะเป็น hit นะครับ hit skill นะครับ บวกสาม ก็ของเดิมก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ แรงจัง เก้าปี <laughs> นะครับ อ่ะ ขยายนะครับ ระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ ขยายไปอีกห้าวินะครับ อันนี้ก็คือทำให้ศัตรูเผ่าอารันคาติดสถานะง่ายขึ้นนะครับ
Now,
อืม อ่า แต่ตรงนี้ผมต้องหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวมันไปเร็วนะครับ เออ นะครับ ต่อมาเป็นลดค่าป้องกันนะครับ มี เอ่อ อ่านว่าอะไรอ่ะ พอย พอยกาด พอยเบรกป่ะ เออ นะครับ อันนี้เป็นตี เอ่อ ตีให้ศัตรูติดชะงักเนาะ อืม ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่นะ ตีให้ศัตรูเนี่ย เมื่อตีศัตรู ศัตรูจะติดชะงักนะครับ ก็คือแบบเคลื่อนที่ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ด้วยตัว point break อะไรเงี้ย อืม แล้วก็มี Marauder ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ไม่สนใจนะครับ การบล็อกท่าโจมตีสีแดงหรือว่ามันบล็อกตัวละครที่ตีระยะใกล้นะครับ ตีการ์ดตี barrier ได้นะครับ และอันสุดท้ายจะเป็นเพิ่มพลังกดดันวิญญาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อศัตรูติด อ่า เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติเนาะ ก็จะเพิ่มพลังกดดันวิญญาณเนี่ยขณะหนึ่งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
Let's see this character in action. He will be particularly useful in Guild Quest where melee attack type characters with Espada Killer inflict extra damage, as he has the new Espada Killer Plus, which boosts the damage inflicted to Espada affiliation enemies even further.
ต่อมาเป็น gameplay นะครับอันนี้ เขาเอาไปตีกิวเนาะ กิว กิวที่หนึ่ง skill ที่ สอง กระโดด ทุบ อืม อันนี้ เป็น skill ที่สามที่ชาร์จเนาะ
Not only that, but you can inflict higher damage to enemies that have been inflicted with a status ailment,
skill สองแน่นอนว่า
as he has the skill Status Ailment Spiritual Pressure Boost eighty percent.
น่าจะ full screen เนาะ อี เอ็กซ์ไม่กดเลย
One of his standout points is that you can still inflict great damage to enemies that have not been inflicted with a status ailment, as he has the skills Frenzy plus three and Increased Strong Attack Damage one hundred percent.
ผมเฉยๆนะ แอนิเมชัน อืม แต่จะ ไปว้าวแค่ ตัว skill charge อะ ตีดังหน้า มันดูสวยดี แค่นั้นแหละ
Plus, you can increase his spiritual pressure by an extra one hundred percent for ten seconds
เอ้ย เอ็กซ์ นี่ไง นี่นะครับ
by activating his new E X move, Massive Spiritual Pressure Boost.
เห็นไหม boost นะครับ จะมีออร่านะ
You will be able to reduce his new E X move, Spiritual Pressure by an extra one hundred percent for ten seconds by activating his new E X move,
อ่าดูอีก ทีนะ ปึ๊บ นะครับ boost นี่นะครับเห็นไหมบนหัวมี
Massive Spiritual
boost ในนี่เนาะ พลังกดดันวิญญาณนะครับ
one hundred percent for ten seconds by activating his new E X
อ่ะ ดูอีกที อ๋อมัน มีอ๋อมันได้จากนั้นอยู่แล้วนี่หว่า buff มันได้จาก buff ที่ศัตรูติดสถานะผิดปกติอยู่แล้วด้วยนะครับ
move, Massive Spiritual Pressure Boost.
พอ boost แล้วมีออร่านะครับ
You will be able to reduce enemies' damage output while continuously dealing damage, as his normal attacks, strong attacks, and special move can inflict both weaken and lacerate.
อืม อันนี้ก็จะ เป็นช่วงที่เขาแบบ ไปลองให้ ดูนะแต่ละ skill เป็นยังไงนะ ครับ อันนี้มาลง ด่าน
Also, you will have the chance of inflicting enemies with status ailments every few seconds thanks to his innate skill,
อันนี้จะเป็น ด่านที่ มี สถานะอันนี้ปะ
Enervator plus Lacerator, every five seconds.
อ๋อไม่เฮ้ยอันนี้เป็นอ่อนแรงเนาะ เฮ้ยพิษดิพิษบอกพิษ
You will even have an easier time inflicting Arrancar enemies with status ailments thanks to his skill, Increased status ailment chance against Arrancars.
อันนี้เขา น่าจะเอาไปลงไอ้นี่เนาะ ดัน น้ำหอมนะครับน้ำหอมใหญ่
Finally, you'll be able to use him in a wide variety of content, as not only can he deal massive damage, but he also has skills such as Marauder,
วันนี้เคมาจิสีฟ้านะคือ คือมา ร่างนี้คือแม่ง แรงจัดเลยนะ เอาจริง
allowing his attack to ignore enemy melee attack resistance and guard,
อยู่ดีแบบเพิ่ม พลังกดดันวิญญาณหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
Poise Break,
โอ้โห
except Brave Battles, which allows his attacks to ignore enemy poise, and weaken defense, which adds a defense debuff ability to his special move.
แล้วก็จะไป มันไม่ได้ นั่นด้วยนะ ทำให้ศัตรูติดสถานะแล้วแม่ง ได้อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมี อี เอ็กซ์ Boost อีกนะครับ ไอ้ boost ตรงนี้อยู่สิบ วินะ
Next, let's look more closely at his attacks.
นะครับ cooldown หกสิบวิ
Here are the normal attacks.
ตามที่เขาอธิบายมานะครับ
His normal attacks are a string of four melee attacks.
อืม ถ้าเกิดใครที่ชอบเคมจิก็น่าจะโดนใจนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ
Now for the strong attacks. Strong attack one deals damage while pushing forward.
แต่สำหรับผม ผมผมชอบ อิจิโกะกับไอเซนอะ <laughs> แล้วก็เบียคุยะมีสามตัวที่ผมชอบอะ
Here is the second strong attack. Strong attack two deals damage around the character.
ในใจผมผมผมคิดว่าน่าจะมีอิจิโกะมากับไม่ก็ไอเซนอยากให้อันจริงอยากให้ไอเซนกับเบียร์มา
Here is the third strong attack.
เบียร์ไม่ค่อยเห็นนะ
This strong attack is a two-stage charged attack.
อืมน่าจะเป็น น่าจะเป็นเขาเรียก ไง
The first stage of the attack is a forward attack that also surrounds the character.
ลูกคนข้าง บ้านเบียคุยะ
Keeping the attack button pressed will unleash a powerful second stage attack that goes full screen.
เออ อ่ะตัวนี้ตี
Finally, his special move,
ระยะใกล้เนาะ
the strongest Soul Reaper.
อ่ะ ultimate นะครับ อันนี้สงครามเลือดพันปีนะครับไอ้ท่าเนี้ยที่ที่ไปตีจูแกมอ่ะ เออจูแกมมาเรียกไอ้นั่นมา
And that wraps it all for Kenpachi. And now for Gremmy.
เอาละครับต่อมาเป็นจูแกมกันบ้างนะครับตัวนี้
Gremmy is a technique attribute character
จูแกมนะครับเผ่าควินซี่แล้วก็สแตนลิเตอร์นะครับส่วนสังหารฮัลโลบวกนะครับก็อย่างที่บอกว่าฮัลโลบวกนี้ก็สังหารแรงขึ้นนะครับ
with the new Hollow Killer Plus.
โซ่
His soul traits are increased
นะครับมาดูที่โซ มีสองโซ่เลยนะตัวนี้นะครับก็จะมีความเสียหายนะครับถ้า skill บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้
strong attack damage and strong attack recharge time reduction.
อ่ะ
He is a ranged, strong attack
ตัวนี้เป็นตัวตีระยะไกลนะครับอืมตัวตีระยะไกล
type character whose attacks can all inflict both
แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ย
paralysis and drain, plus
ทุกการโจมตีเลยจะทำให้ศัตรูติดสถานะสองสถานะเนาะ
strong attack type character whose attacks can all
ก็จะ เป็นอัมพาต กับ ลูกกินนะครับ
inflict both paralysis and drain.
ตามที่อธิบายไว้
Plus, he has the new E
วีเอ็กซ์ เหมือน กันอันนี้ วี เอ็กซ์ ก็จะมีบูท มี boost กับ debuff เหรอเออ debuff ระยะกว้างด้วยเหรอ อุ้ย ตัวนี้มาแปลกนะเออ แสดงว่าน่าจะ boost boost ผมไม่แน่ใจมา boost อะไรอ่ะเออ น่าจะ boost พวกพลังกดดันวิญญาณ พวก critical ด้วยป่ะ อะไรตัวเนี้ย นะครับ แต่ debuff น่าจะ debuff ก็พวกลดนะลดค่าป้องกันลดอะไรเงี้ยนะครับพวกลดเลือดอะไรอย่างงี้ แล้วเป็นระยะไกลด้วยนะครับ <laughs> ระยะกว้าง
E X move,
ที่จูแกมมัน ก็โหดนะ
Boost plus debuff wide range attack.
เออ
His innate skills
อ่ะนะครับ รายละเอียดของ skill ตัวตีระยะไกลนะครับ ทุกทุก skill เลยอย่างที่บอกนะว่า ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอัมพาตกับลุกกินนะครับ แล้ว อี เอ็กซ์ ของเขาจะมี สอง อย่างก็คือมี boost นะครับกับ debuff ศัตรูระยะกว้างนะครับ
are Sprint plus one, Havoc
passive นะครับอธิบายมามี สาม อย่างเหมือนเคมบจินะครับ แตกต่าง อยู่อันเดียวก็คือตัวนี้เนาะ ก็จะมีหลบหลีกบวกหนึ่งนะครับ ขอบเขตโจมตี skill บวกยี่สิบนะครับ แล้วก็มีหลบหลีกนะครับ ความเสียหายจาก Hollow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้
twenty percent,
passive ของ เขา
and Dodge Hollow damage fifty percent.
นี่ก็ อธิบายไว้
Here's a list with
ต่อมาเขา ให้มาดู skill นะครับ
the rest of his skills.
skill หรือ ability เนี่ยก็จะมี เพิ่มความเสียหายนะครับ ถ้า skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า จูเอ่อ แกมมี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเคมปาจิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> เคมปาจิจะค่อนข้างแรงนะ เออ แรงกว่านะครับตรงนี้ นะครับมี
Now,
cooldown อุ้ยอันนี้เข้าไปเร็วนะ
and dodge hollow damage fifty percent.
เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงนะ
Here's a list with the rest of his skills.
อ่ะ cooldown นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Complete Status Immunity นะครับ อันนี้ก็คือ ต้านทานสถานะผิดปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดสถานะเลยนะครับ ไปได้ทุกด่านเลยนะครับ อ่า ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับ ของปาร์ตี้แล้วนะครับ ให้ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ก็คือจะ เพิ่มนะครับ เอ่อ แรง เพิ่มความแรงถ้าโจมตี skill นะครับ ถ้าโจมตีแรงหรือว่า skill ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับเผ่าควินซี่นะครับ ก็ ถ้าเราไม่เอาเขาไปเล่นเนี่ย สามารถที่จะเอาเขาไปใส่ไปในทีมได้ที่ เอ่อ ทีมนั้นเนี่ยมีตัวละครของเผ่าควินซี่นะ มีอะไรบ้าง เออ ตัวที่เผ่าควินซี่มี นึกๆได้ก็จะมีแบมบี้แน่นอน แบมบี้เผ่าควินซี่นะครับ ใช่ไหม แล้วก็ตี ตี skill ด้วยนะครับ แคนดิส แคนดิสไม่ได้ตัวสาย skill นะ แคนดิสจะเป็นตัวสายตีปกตินะครับ อืม มีเฟนซี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ฮิตโจมตีแรงบวกสาม อ๋อ บวกตัวเองอีกหนึ่งเป็นสี่ นะครับผม อันนี้ อะไร บอม Bombardment อ่ะ บวกหนึ่งก็คือ เอ่อ คิดสุดท้าย ใช่ไหม ความเสียหาย คิดสุดท้ายบวกหนึ่งนะครับ ก็ตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ ความเสียหายของคิดสุดท้ายอ่ะ นะครับ อันนี้ก็ระยะเวลานะครับของ สถานะเนี่ยก็บวกอีกห้านะครับ
Now, let's
อ่ะ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ทำให้ศัตรูของเผ่าคอลโลเนี่ยติดสถานะง่ายขึ้น นะครับ Element Reversal เหรอ อันนี้คือ อันนี้จะเป็นไอ้นี่นะ อืม ก็คือสะท้อนสถานะผิดปกติ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วย ตรงนี้ใช่ไหม เออ นะครับ อารมณ์เดียวกับไอ้นี่เลยนะ อารมณ์เดียวกับอิจิดะเลย อุริว อุริวเขียวอ่ะ เออ ถ้าใคร ใครยังจำได้อ่ะ อุริวเขียวพันปีอ่ะ นะครับ ไอ้ร่างเก่าอ่ะ ไอ้ตัวเก่าเลยอ่ะ นะครับ ที่มันมีสะท้อนสถานะผิดปกติ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้ด้วยนะครับ อืม เฮ้ย จะดีไว้เปล่าตัวนี้ <laughs> ability มันจะดีเกินไปหรือเปล่าตัวเนี้ย อืม นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เอาอีกแล้วนะครับ มาให้ปาร์ตี้แล้วนะครับ อันที่สอง อันนี้จะ เพิ่ม damage เผ่าควินซี่นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติ นั่นเองนะครับ มีลดค่าพลังป้องกัน Sharpshooter นะครับ ไม่สนใจการบล็อกการตีระยะไกลนะครับ แล้วก็ตีพวก guard barrier ได้ แล้วสุดท้ายก็จะเป็น boost พลังกดดันวิญญาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับ
Let's see this character in action.
ประมาณ นี้
He will be able to inflict great damage with his strong attacks and special move, even without inflicting status ailments, thanks to his soul traits, increased strong attack damage and strong attack recharge time reduction,
ยี่แม่งเก่งจัง วะ เออ อ่ะ ครับดูแม่งไปไวจัดนะ skill เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว skill สองมันอะไรอะระเบิดเหรอ
as well as his skills Frenzy plus three and Bombardment plus one.
มันระเบิด หรือเป็น vortex วะมันระเบิดปัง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 
Plus, having two soul traits will make him useful when used as a character link,
อันนี้เขาเอา เอามาใส่ลิงก์ให้ ดูอ่ะ
as all his attacks can inflict
เอาแล้วใส่ลิงก์ นี่ skill หนึ่ง
both paralysis and drain, he can drain his enemy's stamina while stopping them in their tracks.
ตีไปด้าน หน้า skill สาม full screen
He will also be able to inflict hollow enemies with status ailments with ease,
เนาะ ปึ๊บ อื ม
thanks to his skill,
นี่เนี่ย skill สอง มัน vortex ป่ะ
increased status ailment chance against hollows, as well as the high hit count on the homing vortex of his second strong attack.
เออ vortex ว่ะ หมุนป่ะ เป็น vortex แล้วก็โจมตี ด้วย อุ้ยดีจัดว่ะ skill สองดู
One of his standout points is his ability to help out his Quincy affiliation team members,
ดูน่าใช้เลย ดูดีเลย เออ
as he has the skills Team slash Party,
อุ้ย
increase Quincy strong attack damage twenty percent,
แจ่มอยู่นะ
and Team slash Party, increase Quincy damage to status ailment affected enemies thirty percent.
อืม skill แรก สาดไปข้างหน้า
On top of this, his E X move, Boost plus Debuff, wide range attack, will inflict damage straight ahead and around the character,
ใช่ใช่แล้ว
giving him the chance to inflict paralysis and drain.
ก็ อันนี้เขาเอามามาลองให้เราดูเรื่อยๆ
But
อ่ะ นี่ กด อีเอ็กซ์
that's not all.
แล้วนะ
Character, giving him debuff, wide range attack, will inflict damage straight ahead and around the character, giving him the chance to inflict paralysis and drain.
นะครับ มีกด อี เอ็กซ์ แล้ว นี่ครับอี เอ็กซ์ cooldown หกสิบวินะ อี เอ็กซ์ นะครับ แต่ไม่รู้อยู่นานเท่าไหร่วะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอยู่นานเท่าไหร่นะสำหรับตัว boost ตัวนี้นะครับ ก็
But that's
boost ให้กับเอ่อนี่นะ ให้กับเราแล้วก็ปาร์ตี้นะครับ ตรงนี้
not all.
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ย อี เอ็กซ์ เนี่ยจะ boost ให้กับปาร์ตี้ของคุณนะครับ นี่เห็นไหมวะแล้วก็มี debuff ศัตรูนะครับ อืม full power
This E X move will also boost your team and debuff enemies, making it an incredibly powerful attack.
ยี่แม่ง แสดงว่าตัวนี้แม่ง เล่นง่ายจัดเลยอ่ะ อืม ไม่ติดสถานะด้วยก็คือมันตายตาย
As well as having the new Hollow Killer Plus, he will be able to withstand status ailment traps thanks to his skill,
ยากอะตอนเนี้ย โดนสถานะผิดปกติก็ สะท้อนกลับฟื้นฟูเลือด รัวๆ
complete status immunity, and recover stamina when enemies trying to inflict status ailments thanks to the skill,
เนี่ย เนี่ยยืนโชว์เลย นะ เห็นปะ
Ailment Reversal.
เห็นปะ เนี่ยนะเขายืนโชว์เลยนะเนี่ยปะยิงมาตัวนี้มันไอตัวนี้ที่มันยิงแล้วติดไอ้นี่ไงแช่แข็งไงใช่ปะแล้วก็ความเสียหายก็คือเราได้รับแหละ
Stamina when enemies
แต่ว่ามันจะสะท้อนมันจะสะท้อนกับสถานะผิดปกติ แล้วก็มันจะฟื้นฟูนะครับ
trying to inflict status ailments thanks to the skill, Ailment Reversal.
ก็ไม่ ตายอยู่ดี อารมณ์เดียวกับ นี่แหละอูริ อูเขียว
Finally, you can make use of his high damage output in high difficulty quests that have Hollow affiliation enemies such as the Limit Break quest and Guild quest.
พันปีตัว เก่าเลย อันนี้แบบตีกิวนะ อืม
Next, let's look more closely at his attacks.
อี เอ็กซ์มันดีอ่ะตัวเนี้ ย
Here are the normal attacks.
คือ มันดีทั้งอี
His normal attacks are a string of four ranged attacks.
เอ็กซ์ ทั้งอาบี มันดีเลยอ่ะ มันทำมาดีจัดเลยนะอาบีแต่แค่ว่าบางคนก็ไม่คิดว่ามันจะมาแบบสองตัวนี้ไง
Now for the strong attacks. Strong attack one deals damage straight ahead.
คือ บางคนอาจจะให้อยากอิจิโกะมาเงี้ยไอเซนอย่างเงี้ยใช่ป่ะลูเคียก็น่าจะมีคนอยากให้มาอยู่เออ
Here is the second strong attack.
เพราะว่ามัน spoil แล้วเหมือนจะเป็น พวก
This attack deals damage straight ahead and then follows the enemy as it continues to inflict damage.
ลูเคียด้วยป่ะตอน แรกๆเออนะครับผมชอบ skill สองมันว่ะตัวเนี้ยแค่นั้นเลยแม่ง ดู
Here is the third strong attack.
ดูเล่นง่ายดูเล่น สบาย
This attack goes full screen.
full screen นะครับ skill สามนะโจมตี full screen
Finally, his special move, the strongest Quincy.
อืม ultimate ultimate ulti ของเขา อันนี้คือตอนนี้เลยอะตอนที่มันไอ้นี่เนาะเรียกมาจากการเคมปาจิ
And that wraps it up for
แล้วถ้าเกิดตัดตัดภาพไปตอนเคมปาจิ <laughs> ที่มันใช้ ultimate อะเออมันมันต่อเลย
Gremmy.
เคมปาจิแม่งผ่าเลย
And
ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็น่าจะผิดโผนะครับกับในใจของหลายๆคนนะครับสำหรับตัวครบรอบเนาะก็ใครจะไปคิดว่ามันจะมานะครับสำหรับเจ้าตัวเคมปาจิกับแกรมมี่นะครับมาเป็นตัวครบรอบเก้าปีเหรอเออนะครับผมเออผมอยากให้เป็นไอ้นี่มากกว่านะอิจิโกะหรือก็อิจิโกะไอเซนแล้วก็เบียคุยะผมอยากให้สามตัวเนี้ยมานะครับแต่อิจิโกะมันปกติมันจะมาบ่อยมากๆแล้วเนาะนะครับผมอืมนะครับก็หลุดโผสำหรับหลายๆคนที่คาดการเอาไว้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ